เดมี่ หนูน้อยเดมี่ เด็กฉลาดต้องสงสัยจ้า เรามาดูนะคะ น้องหนูเดมี่เห็นตัวเองในกระจกจะทำอย่างไรคะ
หอมตัวเองเหรอคะ อ้าว ตีตัวเองเหรอ หืม เจ็บไหม เจ็บมือสิ เจ็บมือ
งงๆเลยจ้า เมื่อเห็นตัวเองในเงากระจก น่ารักมากๆเลยค่ะ เด็กฉลาดขี้สงสัยต้องเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ